สวัสดีคุนผู้ชมที่ติดตามชมช่องดา r เรกเตอร์ศิลปชัยวันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่องดายเรกเตอร์ศิลปชัยโดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่องดายเรกเตอร์ศิลปชัยครับวันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันเสาร์ที่20กันยายน2568เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ4เดือนมีค่ากว่า4ปีผมขอบอกไว้คำรัฐบาล4ปีไม่เคยทำให้ประชาชนคลายทุกข์และมีสุขกับอนาคตที่คิดว่าจะได้เห็นเลยแต่รัฐบาล4เดือนภายใต้การนำบริหารของนายกอนุทินนี่แหละ ด้วยวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนคนและงานจะสร้างปรากฏการณ์ในกองสร้างการเมืองที่ล้มเหลวให้เห็นอะไรที่4ปีรัฐบาลทําให้ประชาชนไม่ได้รัฐบาล4เดือนนี่แหละอะไรที่ว่าทําไม่ได้จะทําให้เห็นโดยเฉพาะการแก้ปัญหาปากท้องชาวบ้านพอให้หายใจกันได้คล่องจะเติมฝันประชาชนที่เลือนรางในเส้นทางสู่อนาคต ใสกระจางและเดินไปสู่จุดนั้นด้วยกันแบบมีความหวังเป็นเส้นให้เห็นเหนือขอบฟ้าสร้างอนาคตก็เหมือนสร้างบ้านถ้าสร้างฐานรากมั่นคงแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าในอนาคตจะพังเพราะอะไรผมจึงพูดอย่างนั้นเพราะเชื่อว่าสี่เดือนจะเป็นพลังผลักดันให้นายกอนุทินจัดอันดับความสำคัญในเรื่องที่จะต้องแก้ต้องทำก่อนในเฉพาะหน้า ให้ประชาชนพึงพอใจได้ซึ่งนั่นจะเป็นรากฐานสู่การเลือกตั้งหลังยุบสภาในต้นปีหน้าเพื่อจะกลับมาบนฐานศรัทธาเป็นรัฐบาลนำพาประเทศชาติที่วาดหวังให้ประชาชนเห็นสำเร็จเป็นรูปร่างที่สำคัญนายกอนุทินสายตาผมเป็นคนมีกกินไม่ใช่นักช่วยโอกาสหากินทางการเมืองเกียรติยศชื่อเสียง และการยอมรับจากประชาชนในผลงานนั่นต่างหากคือสิ่งที่นายอนุทินปรารถนาไม่ใช่เงินจากคำว่าโกงเอาไปแบ่งกันคนหัวโตหน้าผากว่างกลามใหญ่คางมั่นคงบ่งบอกว่าเป็นคนมีปัญญาแต่ชอบแกล้งโง่แต่ตอนนี้ถึงเวลาต้องโชนฉายแสงแห่งศรัทธาปัญญาแก้วิกฤตแก้ปัญหาให้ชาติบ้านเมืองแล้วฉะนั้น ต้องสุดๆไปเลยวันหนึ่งมี24ชั่วโมงแต่ผู้นำรัฐบาล4เดือนวันหนึ่งต้องมีชั่วโมงที่25ให้กับปัญหาที่สะสมเรื้อรังและขณะนี้คณะรัฐมนตรีรัฐบาลภูมิใจไทยก็ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วเว็บไซตร์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมีรายละเอียดความว่า พระบาทสมเด็จพระบรมเมนทระร,ร,รามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวิรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่7กันยายน2568แล้วนั้นบัดนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา158รา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นายพิพัฒรัชกิจประการ เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายโสพลสาดัมเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายบวรศักดิ์อุวันโนเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายเอกนิตนิติทันประพาสเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติชมกลิน เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายพระดอนปริศนานันทกุลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุพมาศอิสระพักดีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายณพินทรศรีสันพางเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสันติปิยทัศน์เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลเอกนัทพลนาคพาณิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลโทอันดุลบุญธรรมเจริญเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายวรพักน์ธัญาวงเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายศรีหัศกพวงเกตแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอัฐกรศสิริรัธยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอัคราพลมเผาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายสุรศักดิ์พันเจริญวรคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายอาหมินมาอยู่โซเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายณเรศธรรมรงทิพยคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวมัลลิกาจิรพันวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายชัยชนกชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายอัธพลเรือพิบูลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนางสุภพจีสุธรรมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายอนทุทินชาญวีรกูล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกตำแหน่งหนึ่งนายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายศักดาวิเชียนศิลป์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวสสิธรกิติธรกุลเป็นรัฐมนตรีสสช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนางสาวตรีนุชเทียนทอง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสบิดาไทยเศษเป็นรัฐมนตร,รีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางนรุโมลพินโยสินวัฒรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอง์อาจวงประยุนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายพัฒนาพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทร,รวงสาธารณสุขนายวรโชตสุคนขจร เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณาสุขนายธนกรวังบุญคงชนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทางนี้ตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปประกาศณาวันที่19กันยายนพุทธศักราช2568เป็นปีที่10ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโอการอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐธมนีห้าเดือนนี้นายกอนุทินต้องปฏิบัติหน้าที่ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางพระราชาหฤทยัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและต้องไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าที่บ้านเมืองและประชาชนเผชิญอยู่ 1. ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง สภาพคล่องในระบบที่แห้งขอด 2. ปัญหาชายแดนไทยเขมรต้องจบชนิดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 3. ชาติประชาชนความมั่นคงต้องมากอดความสุขสบายของคณะรัฐมนตรีขั้นตอนต่อจากนี้คือนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิยาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งและแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจากตุลาคมเป็นต้นไป อนาคตประเทศไทยและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจะอยู่บนบ่าของรัฐบาลนายกอนุทินอย่าทำให้ชาติต้องร้องไห้อย่าทำให้ประชาชนต้องผิดหวังสีเดือนต่ออย่างนี้ไม่ใช่แค่สีเดือนต่อชะตารัฐบาลอนุทินหากแต่เป็นสีเดือนของการกำหนดทิศนําทางชาติและประชาชนให้หลุดพ้นจากหล่มนรกการเมืองเพื่อกินเมือง อย่าไปเสียเวลาอยู่กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีใหม่คนนั้นดีคนนี้เลวอยู่เลยเมื่อได้รับโปรดกล้าวแล้วท่องให้ขึ้นใจอยู่สองคำในการทำงานเพื่อชาติและประชาชนส่วนเพื่อตนไว้ชาติหน้าก็ยังได้ดีชั่วแต่ละตัวคนย่อมรู้อยู่กับตัวเองไม่มีอะไรแก้ไขอดีตได้นอกจากคำว่าเมื่อมีโอกาสได้ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ก็ยองใช้โอกาสอันหาได้ยากนั้นทําปัจจุบันให้บริสุทธิ์ใจสะอาดเมื่อปัจจุบันดีก็ไม่ต้องห่วงอนาคตจากไม่ดีที่มีนักการเมืองสีอํานาจแล้วริษยาวิจารณ์ว่าไม่มีใครดีสักคนนั่นไม่ต่างหมาเห่าเรือบินปล่อยให้มันอัดอกตายไปเองเถอะก็เข้าใจรัฐบาลระบบรัฐสภาจะคัดแต่คนคุณภาพล้วนๆไม่เอาปริมาณมาปนมันก็ไม่ได้ เพราะเข้าสภาผิดถูกมันไม่มีมีแต่มือมากเป็นตัวชี้ขาดและรัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยถูกกำกับด้วยจำนวนมือคนพักประชาชนฉะนั้นก็ต้องมีระบบโคต้าเก้าอี้รัฐมนตรีแจกจ่ายพักร่วมด้วยแต่รัฐมนตรีคนนอกที่จำเป็นต้องใช้มืออาชีพประสบการณ์สูงวิสัยทัศน์กว้างไกลมีความเป็นผู้นำองค์กรเด่นชัดมาทำหน้าที่ในตำแหน่งเช่น รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์กระทั่งรัฐมนตรีพลังงานทําให้มองทะลุใจคนเป็นผู้นําบริหารอย่างนายกอนุทินได้ว่าการคัดคนที่เหมาะสมกับงานแสดงว่านายกจัดลาดับความสําคัญของเรื่องที่ต้องแก้ก่อนไว้แล้วจากนั้นก็ไปเชิญมือชากาศมาทําหน้าที่อย่างศสีศักพวงเกตแก้วลูกมอกระทรวงต่างประเทศ เป็นที่ยอมรับและเชื่อถือในวงการทูตเห็นนิ่มๆอย่างนั้นเถอะแต่นิ่มนอกแข็งในชนิดแข็งโปกๆอย่างขามรนนี่นะน,นะเมื่อสู่เวทีโลกทูตขมิมนเจอท่านเสียสัก์ก็เหมือนงูเจอเชือกรวยรัฐมนตรีพาณิชย์นางสุปชีสุธรรมพันธ์ถือว่าใหม่ป้ายแดงทางการเมืองแต่เป็นเทพผู้บันดาลในวงการธุรกิจการค้าการเจรจาการติดต่อ เป็นที่สยบยอมกันในภาคเอกชนสากลคุณสุพชีมารับตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์อายุ4เดือนให้เนี่ยถือว่าเป็นบุญวาสนาของนายกอนุทินเป็นผมผมจะมาให้คนด่าทำไมกับงานรัฐบาล4เดือนเงินเดือนรัฐมนตรี1เดือนยังน้อยกว่ารายได้ในหนึ่งสัปดาห์ของงานที่ท่านทำอยู่ซะด้วยซ้ำเพราะคำว่าเพื่อประเทศชาตินั่นแหละท่านจึงยอมมาทำให้ในตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์ ฟังท่านในสัมภาษณ์บอกได้เลยที่ว่าสูงสุดคืนสู่สามัญคือเป็นแบบนี้จะนอบน้อมถ่อมตนไม่ต่างรวงข้าวที่สมบูรณ์ก็จะค้อมรวงลงต่ำเป็นผู้นำในหัวใจของลูกน้องอ้าวยังไม่ได้พูดถึงรัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีพลังงานเลยคุยเกินเนื้อที่เขาไปแล้วสรุปว่านายกอนุทินคือสารตั้งต้นในการรีเซ็ตการเมืองสู่ศตรวรรษใหม ก็อย่าทำให้ประชาชนผิดหวังนะวันเสาร์ที่ปลายซอยศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวันสวัสดีครับพูดที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิกิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับเป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการสวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ k คออมสตูดิโอโทร0918534455ส่งทั่วประเทศ